สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง Full Mag นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับก็คือสามารถเข้ามา พูดคุยสอบถาม สารทุกข์สุขดิบกันได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้นะครับผม ก็มีเรื่องสองเรื่องนะครับจะ มาแนะนำนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าทบทวนความรู้กันไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบก็ถือว่าดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำสองเรื่องวันนี้นะครับก็คือ นะก็เรื่องของการ ใส่น้ำมันหล่อลื่นจุดไหนบ้างนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะครับเพื่อนๆครับจะมี2หัวข้อหลักๆนะครับ แล้วก็ผมจะเอาหัวข้อแรกๆก่อนนะครับก็คือหัวข้อแรกก็คือ ใส่น้ำมันหล่อลื่นจุดไหนบ้างนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ที่ตัดสินใจทำคลิปนี้นะครับก็ สืบเนื่องจาก เชื่อว่าปืน Beretta Tomcat อย่างนี้นะครับ อย่างรุ่น 21A นะครับแล้วก็รุ่น 3032 นี่ก็ จัดว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมในบ้านเราพอสมควรนะครับแล้วก็เชื่อว่าปืน ในบ้านเราก็คงจะมีเยอะนะฮะก็คงจะอยู่ในมือผู้ใช้งานเมืองไทยอีกเยอะนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ เลยต้องมาทำคลิปนี้ออกมานะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เพื่อนๆนะฮะล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ลำกล้องกับโครงปืนนี่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สไลด์ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันชิ้นเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแมกกาซีนก่อนนะครับ ปืนนะ เคลียร์กระสุนแล้วนะครับไม่มีกระสุนนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็ จะเหลือในลักษณะแบบนี้นะครับ สิ่งที่ จะต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับเพื่อนๆครับมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับเพื่อนๆครับ จุดแรกนะครับก็ บริเวณนะครับ ที่ร่องสไลด์นะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับเพื่อนๆครับใส่ข้างละ สักนิดหนึ่งก็พอนะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เตรียมน้ำมันไว้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะฮะน้ำมันนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ หนึ่งหยดนะฮะ นี่ฮะไม่ต้องใส่มากนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเจ้าน้ำมันเนี่ยจะก็ ถ้ามากเกินไปนะครับแล้วก็จะทำให้มันเป็นกระสุนชนวนริมด้วยนะครับ น้ำมันเนี่ยอาจจะทำให้กระสุนชนวนริมนั้นมีโอกาสด้านได้นะครับเพื่อนๆครับ จุดที่หนึ่งนะคือสไลด์นะครับเพื่อนๆครับ จุดที่สองนะครับก็คือจุดหมุนนะครับเพื่อนๆครับที่ลำกล้องนะครับ นิดเดียวนะครับหนึ่งหยดนะฮะ จุดหมุนนะครับ แล้วก็ ที่บริเวณโครงปืนในส่วนที่มีสปริงนะครับเพื่อนๆครับ สปริงกระดกลำกล้องนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะ หนึ่งหยดนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่แหละครับหนึ่งหยดนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดที่มีสปริงอีกเช่นกันนะครับก็คือจุดที่ เป็นสปริง recoil นะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งสปริง recoil เขาจะย้ายมาไว้ที่โครงด้ามนะครับ นั่นคือสปริงบริเวณนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะเห็นไหมครับ ก็ต้องการน้ำมันเหมือนกันนะครับสักหยดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องมากนะครับ นะครับเพื่อนๆจะเห็นรอยมีจังหวะที่ เห็นตัวสปริงนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งหยดนะครับฝั่งนี้ก็ หนึ่งหยดเช่นกันนะครับเพื่อนครับ แล้วก็ สปริงนกสับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ สปริงนกสับนะครับ ก็หนึ่งหยดเช่นกันครับ นี่ฮะ หนึ่งหยดนะครับ แล้วก็ ที่บริเวณใบเซฟนะครับ จุดหมุนของใบเซฟนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งหยดนะครับ ก็จะลื่นขึ้นมานะฮะตอนแรกฝืดๆตัวนี้ก็ลื่นนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อนะครับข้อที่2นะครับก็คือ สำหรับเจ้ารุ่น 3032 นะครับซึ่งผมเองก็เคยประสบปัญหามาแล้วนะครับก็คือ ใบ safe นะครับเพื่อนๆครับเมื่อเวลาเพื่อนๆถอดประกับข้างซ้ายนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อที่จะบำรุงรักษานะครับ ต้องค่อยๆถอดนะครับอย่าให้ในส่วนของ ประกับด้ามนะครับบริเวณส่วนตรงนี้นะฮะของเจ้ารุ่น 3032 นะครับ ไปงัดใบ safe ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันงัดใบ safe ขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อนๆถอดขึ้นมานะครับ ถอดมาแล้วนะครับเจ้า plunger นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นคล้าย เป็นตัวดัน อยู่ในบริเวณนี้ครับ นะฮะเจ้ารุ่น Beretta Tomcat 3032 นะครับจะเป็นอะไหล่ตัวที่ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่หายากมากเลยนะครับ มันจะเป็นตัว plunger นะครับแต่ไม่มีสปริงนะครับซึ่งก็จะทำงานเหมือนกับ plunger สปริงของ 191 นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิด ประกับด้ามนะครับ ดันใบ safe ขึ้นมานะครับก็ จะทำให้ไอตัว plunger ตัวนี้นะครับ หลุดกระเด็นลงไปหายนะฮะแล้วแต่ว่าปืนก็ยังสามารถทำงานได้นะครับแต่ว่าจะไม่มีแรงต้านในการ เปิด safe และปิด safe นะครับก็จะมันจะแบบย้วยไปเลยนะครับเพื่อนครับเพราะว่ามันไม่มีแรงต้านของตัวเจ้าหมุด plunger ตัวนี้นะครับ ก็ข้อควรระวังข้อที่2นะครับแค่นั้นเองนะครับเพื่อนครับ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดบางคนผมเชื่อว่าบางคนที่ใช้เจ้า 3032 นะครับอาจจะเคยเจอปัญหานี้แล้วก็นะฮะ ก็ เป็นเรื่องที่ ไม่ควรพลาดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนครับแต่เจ้าสำหรับ 21A นี่ก็ มัน ประกับด้ามมัน ไม่งัดใบ safe นะครับก็เลยทำให้ไม่เกิดปัญหานั้นนะครับแต่เชื่อว่าเจ้า 21A ก็ใช้อะไร คงจะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับเนี่ยเจ้าตัวหมุด อยู่ในนี้ครับมันเป็นหมุดเล็กๆนะครับเพื่อนครับ ก็ถ้าหายไปก็แย่เลยนะครับเพื่อนครับ นะครับ แล้วก็ สำหรับการบำรุงรักษานะครับก็เท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ Beretta 21A นะครับแล้วก็ 3032 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ สามารถ ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็ข้อควรระวังของเจ้า 3032 มันมีมากกว่าเจ้า 21A นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนตระกูลโมเดล 950 ก็ยังไม่เคยมีเลยนะ <laughs> ก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีคอมเมนต์ดีๆนะครับมีความรู้ดีๆนะครับก็ได้โปรดนะฮะ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับเพื่อนครับ บางอย่างเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ต้องอาศัยเพื่อนๆสมาชิกนะฮะช่วยกันคอมเมนต์บอกผมนะฮะเพื่อนๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นการขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ทำคลิปนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ